ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ดเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็วันนี้นะครับพี่จะมาเขาเรียกว่าแกล้งแฟนนะครับโดยวันนี้นะครับพี่จะมาแกล้งเป็นตัวที่แบบว่าน้องๆขอมาเยอะมากครับผมก็คือก็อดซิลล่าทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะลองแบบเปลี่ยนร่างดูแป๊บนึงนะก็อดซิลล่าอยู่ไหนนะนี่มันมีร่างไฟกับร่างปกติเอาร่างไหนดีอะพี่ว่าเอาร่างปกติดีกว่าไหมนี่ทุกคนคือแบบว่ามันตัวใหญ่มากเลยครับนี่มันตัวใหญ่จนแบบผมมองไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่ามุมมองพี่หวานนะหวานก็น่าจะมองเห็นอยู่นะผมนะก็โอเคใครที่ชอบคอนเทนต์แกล้งหรือว่าช่วยนะทุกคนนะก็อย่าลืมแบบกดไลค์กด subscribe กับพี่นะทุกคนนะคลิปนี้พี่ขอ 5,000 ไลค์เหมือนเดิมนะมันมีมุมมองที่แบบดูได้ปะนี่เห็นปะทุกคนคือมันแบบตัวใหญ่มากอะดูดิโอ้โหดูดิน่ากลัวมากเลยอะนี่เดี๋ยวพี่จะลองหมุนให้ดูนะครับนี่เยอะมากโอ้ตัวอย่างสูงอะทุกคนนะแล้วก็พี่ก็มีอาวุธนะครับนี่ก็คือมีเขาเรียกว่า มันเป็นแบบ นี่เสกฟ้าผ่า เสกฟ้าผ่าทุกคน อันนี้เหมือนกับยิงลำแสงอะไรสักอย่างอะ นี่ยิงลำแสงอะไรสักอย่างแต่มันควบคุมเป้าไม่ได้เพราะก็อดซิลล่ามันตัวใหญ่เกินไปอะทุกคนดูดิ โอ้โหกระเด็นก็อดซิลล่ากระเด็นว้าวคือมันตัวใหญ่มากทุกคนนะทุกคนนะก็โอเคครับทุกคนนะก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยผมนะก็โอเคไปกันโอเคทุกคนเป้าหมายอยู่หน้าทุกคนนะ
ยังต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 24ชั่วโมงนั่นเองเนาะโย้เย้
ล่องหนแป๊บ นี่ทุกคนก็เวอร์ชันนี้มันบินช้ามากทุกคน
คือมื้อนี้เนาะเราสิมาเอาชีวิตรอดใน map
โอ้โอ้โอ้ค้าง
ที่มันมี Godzilla หรือว่า Kong นี่แหละเราจะเจอตัวใดตัวหนึ่งมันจะสุ่มให้เราเนาะว่าเราสิเจอตัวหยังนั่นเองทุกคนว่าสิเจอตัวหยังมันว่าอาจจะเจอ Kong ได้ญ้อนว่าบ่อนนี้มันเป็นป่าป่าเบิดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมมันเป็นป่าหมดเลย
ก็ซิล่าแน่นอน โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเดินยังค้างเลยทุกคนดูอ่านดิ
เราอาจจะแบบว่าเจอก็ได้นะก็ไม่แน่ โอ้โฮ ทุกคนวันนี้เน็ตหวานช้าแบบมากอะช้าแบบมากๆเพราะว่าฝนตกด้วยไงอุ๊ยไม่ไหวเลยอะ
The Matrix เหรอทุกคนเคยดู The Matrix ปะ บินช้ามากทุกคนเวอร์ชันใหม่นี่คือแบบบินอย่างช้าเลยอะทำไงให้มันบินเร็วอะเราต้องวิ่งตามใช่ไหม
<chuckles> ไม่ไหวเลย โอ้โฮทุกคนทำไงวะเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะเจอว่าหวานเข้ามาในป่าแล้วนะ
เมื่อไหร่มันจะตัดต้นไม้คืออยากรู้มากคือมันเดินชอบเดินบ่นอะ
ป่าลึกแล้วนะเอาไงอะ <chuckles>
นี่ครับคือแบบนี่ครับคลิปชื่อเอาชีวิตรอดนะครับแต่ว่าเดินบ่นให้ครบ24 ชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่เอา
คือหวานแบบว่าไม่อยากทำแบบว่าเอาชีวิตรอดแบบเก่าๆอะเข้าใจไหมทำว่าเอ๊ย
บ่นมากก็โดนฟ้าผ่าไปบ่นมาก
ว่า อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
บ่นมากบ่นมากบ่นมาก
คือแบบว่าไม่อยากเอ๊ยยังพูดไม่เสร็จเลยใครมาทำอะไรวะ
บ่นมาก
แมงป่องกัดยุงกัดหรือเปล่าชิลๆ
ฟ้าผ่าแกะฟ้าผ่าแกะ
คือแบบหวานไม่อยากแบบ
ฟ้าผ่าแกะฟ้าผ่าแกะ
แบบว่า แบบว่ามันโง่ๆอะไม่อยากทำอะไรวะตุ้มๆ
เดี๋ยวดูฟ้าผ่าหมูทุกคนฟ้าผ่าหมู โอ้หมูหายไปเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย ได้ยินเสียงนะแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือว่าหวานค้างวะทุกคน หวานได้ยินเสียงแบบตุ้ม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 หรือว่าหวานค้างวะไม่แน่วะ ไม่อะ เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่ creeper วิ่งตามเราเหรอ
<laughs>
Oh my god แต่หวานไม่ได้ยินเสียงแบบ
ลูกบอลต่างหาก
อะไรอย่างนี้เลยนะ งั้นเราไปที่อื่นกันดีโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตูม เอาหวาน <laughs> ตาย
ตายเนี่ยเลย
หวานตายหวานตา
What
ย
the fuck
ตายเลยตายเลย
เกิดอิหยังขึ้น อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็แบบ
ตัดไม้ได้แล้วที่รักที่รักรีบไปตัดไม้แล้วนะหาของได้แล้วนะอย่ามามัวบ่นนะ
กระโดดขึ้นแบบจำๆอะไรวะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะเจอแบบคองหรือว่าก็อดซิลล่าวะเนี่ยเฮ้ยช่างมันเถอะทุกคนเรามาทำบ้าน
ใจไหม อยากเจอใช่ไหม เดี๋ยวกูเสกให้เลยก็ได้ถ้าอยากเจอมากเดี๋ยวผมเสกให้เลยแล้วกัน
เรามาสร้างบ้านกันดีกว่าถึงหวานจะบอกว่ามันน่าเบื่อก็เถอะก็ตัดไป
เอาตัวเดียวเอาเต่าเอาเต่าดีไหมเต่าโครงกระดูกเอาไปเอาเปิด
เผื่อเป็นที่ นะทุกคน ชึบๆโอ้เวอร์ชันนี้แบบช้ามากเลยอะมันไม่เหมือนแบบเวอร์ชันใหม่เลยอะอันนี้หวานไม่ได้เล่นแบบเวอร์ชันปกตินะทุกคนปกติหวานเล่น 1.12 ใช่ไหม
เต่าโครงกระดูก ใช่นี่มันเวอร์ชั่นแบบว่าโคตรเก่าทุกคนกากมาก
อันนี้แบบเวอร์ชันเก่ามันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะช้ามากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ดูจากตัดต้นไม้นะคะมันก็แบบแบบเต่าพันปีเฮ้ย อะไรคือตีไก่แล้วนี้หลุดออกมาเฮ้ยแกนั่นลูกแกเหรอ
<laughs> เต่าพันปี
ฉันเอาไข่ให้
<laughs>
อะไรอะอุ๊ยน่ารัก อะไรวะเนี่ย ได้ยินเสียงนะทุกคนได้ยินเสียงเหมือนระเบิดหรือว่าฟ้าผ่าแต่หวานไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ช่างมันเถอะได้ยินเสียงแต่อะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น
โดนเต่ากัดตาย ไม่รู้นะ
หรือว่าหวานไม่ได้เปิดไอ้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวหวานขอ video setting แป๊บนึงทุกคนไม่เห็นอะไรเลยนะแต่ว่าอันนี้หรือเปล่าน่าจะอันนี้ไหมน่าจะอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจมาละเฮ้ยเฮ้ยอะไร เอาเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ขังเอาไว้ขังเอาไว้
ฮะ เอ้ย
<laughs>
เอ้ย โอ้ย
งงเงงงเง
<laughs> เอ้ยเอ้ยอ่ะกูอยู่นี่ก็ได้อ่ะกูไม่ออกไปละ
โอเค
นะไม่ต้องทำมันละบ้านอ่ะอันถือว่าเป็นบ้านแล้วกัน
รอดูนะครับว่าเขาแบบจะอยู่ได้นานแบบโอ้อะไรเพิ่งพูดไปเองนะ
อี
ให้ออกให้ออก เอาวิ่งหนีไปเลยทุกคน
ผีแน่ๆผีแน่ๆผีที่แบบเป็นผีน่ากลัวใช่ไหมไม่ผีบ้า
ผี ผีมีจริงเหรอ
ผีบ้าแน่ๆโอ้ทุกคนช้ามากๆโอ้ย
ผีบ้าอากาศ ทุกคนเคยดูหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะมันจะมีอยู่หลายภาคมากนะมันจะมีแบบก็อดซิลล่า
แล้วเมื่อไหร่จะเจอว่าก็อดซิลล่ากับคอง
vs คองก็อดซิลล่า vs แบบกิโดล่าทุกคนรู้จักกิโดล่าไหม
จะเจอตัวไหนกันแน่เนี่ย
ไอ้มังกรสามหัวทุกคนเดี๋ยวพี่จะเสกแบบว่ากิโดล่ามานะ
แล้วคนสร้าง map แบบรีวิวบอกว่าเออเราจะเจอคองหรือไม่ก็ก็อดซิลล่าตัวไหนตัวหนึ่งอะไรเงี้ยเมื่อไหร่มันจะเจอครับ
กิโดล่า นี่คือตัวอะไรอ่ะ โอ้ชิบหาย
ตอน เมื่อไหร่จะเจอ
ชิบหายแล้วไง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
พี่เสกมา2ตัวเอ้ย
เสียงอะไรวะเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยเสียงแบบ
เดี๋ยว ลบออกก่อนลบออกก่อน
อะไรไม่รู้อะเสียงโคตรน่ากลัวเลย
โห เสกมา2ตัวได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ตัว
ไปหาหวานก่อนนะที่
ถ้ามีตัวอะไรจริงๆหวานคงจะแบบคลานแล้วก็หลุดไปแล้วก็ say goodbye เลยนะทุกคน
มีหัวมันด้วย
ชา
อ๋อในหนังคือตอนแรกมันเอาหัวแบบกิล่าไปวิจัยนะทุกคน
นี่ขึ้นที่สูงไว้นะทุกคนเราอาจจะเจอมันแบบอะไรก็ได้ทิ้งก่อนอันนี้ไปเฮ้ย
หัวกิโดล่า
อะไร เฮ้ยเจ๋ง
หัวกิโดล่า
เฮ้ยโคตรเท่เลยอุ้ยจะ ตกใจหมดเฮ้ยมีตรงนั้นด้วยแต่เมื่อกี้มันไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวพี่เสกกิโดล่าแบบบนภูเขาดีกว่านะ
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหทุกคนดูดิโคตรน่ากลัวเลยโอ้ เสียงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราดันมันได้ด้วยดูสิ
เห็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เสียงโคตรดังเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันหัวเดียวกันเลยนี่
ใช่
นี่มันกิโดล่านี่ใช่ไหมโอ้นัดเดียวตายเลยฮะท่านผู้ชม
ใช่ กิโดล่า
มันคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง โอ้ทุกคนดูปีกมันกระพือดิเหมือนผีเสื้อเลย
เปรียบเทียบได้แย่มากนั่นมันแบบราชันแห่ง monster นะ
คนปีกมันดิดูเหมือนผีเสื้อเลย
ถึงแม้ตอนนี้คือแบบก็อดซิลล่าจะเป็นราชันก็เถอะ เราเสก
โอ้แต่โอ้โหทุกคน
ก็อดซิลล่าดีกว่าทุกคน
หางมัน
เดี๋ยวเราเสกก็อดซิลล่าดีกว่า
หางมันเหมือนไม้ตียุงเลย
เดี๋ยวเราเสกก็อดซิลล่ามาสู้กับเขาเรียกว่า
หางเหมือนไม้ตีแมลงวันเลย
เปรียบเทียบได้แย่มากเลยวะ
<laughs>
นี่ก็อดซิลล่า
โอ้ยเหี้ยอ้าว อ้าวอยู่ดีๆก็หายไป
ทุกคนดูก็อดซิลล่าสู้กันดิ
อ้าวมันไปไหนอะ
เอามันไม่สู้กันแล้วอะไรของมันวะเนี่ย mod bug หีรือว่าอะไรวะ
สวัสด นายเห็นฉันไหม
เสกด้านหลังเลยแล้วกัน
สวัสดีเออจะ ฮะ
เอา
อ้าวอะไรอะ
ตายเลยตายเลย
แต่เมื่อกี้กิโดล่ามันไม่ได้
ที
ทำร้ายเรานะมันแบบเงียวเงียวเงียวอยู่เอ้ยนี่ไง อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันก็อดซิลล่านี่โอ้ดูมันเดินตะเปาะตะแปะดิทุกคน โอ้ดูมันเดินดูมันเดินเตาะแตะเตาะแตะโอ้โหทุกคนหนังมันน่าเกลียดมากเลยอะ อุ้ย เอาไประเบิดเหรอหรือว่ามันอยู่นานไม่ได้เหรอ
<laughs> คือพี่เมียจะบอกว่าพี่ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบั๊กนะทุกคนพี่กลัวมันบั๊กนะ
โอ้ อุ๊ย ดูมันร้องดิไม่เห็นมีของเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิด อะไรอ่ะมันไม่เห็นมันพ่นไฟหรือพ่นลำแสงอะไรเลย ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ไม่เฟี้ยวโอ้โหทุกคนดูหลังมันสิ โอ้โหหางโคตรยาวอ่ะ โอ้ไม่
ด้านหลังไงคิงคองไม่เห็นเหรอด้านหลังไง
อืม
ด้านหลังไงไม่เห็นคิงคองเหรอ
เออจะ
ชอบเดินเอ๋อๆแล้วไปโดนต่อยเนี่ย
โอ้ อะไรวะเนี่ยทุกคนเหมือนแบบไปอยู่ใกล้ๆหางมันแล้วอยู่ดีมันก็ตะเปาะแต่แปะตายเลยอะ What the fuck คือไปใกล้เฉยก็ไม่ได้เหรอวันนึกว่าแบบต้องโดนมันพ่นแสงใส่ก่อนแล้วค่อยแบบค่อยตายอะไรเงี้ยอันนี้แบบเดินไปแตะเฉยๆแบบแค่ปลายนิ้วก็ตายอย่างนั้นหรือแล้วอะไรมันตีเราวะเนี่ย ช่างมันทุกคนปล่อยมันไปแล้วเราจะไปเจอ
ผมรู้สึกว่าหวานเนี่ยเป็นคนที่สายตาแบบสั้นที่สุดในโลกนะครับทำอะไรก็มองไม่เคยเห็นนะครับ
อะไรได้ไงวะ โอ้ย ตกใจเบิดเฮ้ยนี่มันคองนี่โอ้โหทุกคนดูซิกแพคนั่นสิ โอ้ซิกแพคมันไม่เข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ด้วยกันมันจะสู้กันไหมโอ้ไม่เห็นชูเลยสงสัย
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่สู้กันนะครับ
ปองดองกันแล้วโอ้โห
มันรักกันเหรอทุกคน
เฮ้ยทุกคนทำไมมันตัวแดงอ่ะ
มันรักกันเหรอเอ้ยมันเป็นพวกเดียวกันเหรอครับอันนี้พี่ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ามันเซ็นสัญญาผูกพันธมิตรกันหรือเปล่า
เอ้ยนี่ไงสู้กันแล้วเอ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยทุกคนดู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 โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นแสงสีฟ้าที่หลังมัน
พี่เห็นมันแบบ
มันจะพ่น
พ่นไฟด้วยทุกคนไปพ่นโอ้คองตายโอ้คองโคตรกาก
อะไรหรือเปล่า เย้ คองเพนะทุกคน
คองโคตรกากเลยทุกคน
โอ้แปลว่าก็อดซิลล่าแม่งเก่งกว่าคองแต่ทำไมมันไม่ตีกับคองนี้ทำไมไปตีกับคองนั้น
ก็แบบ King of the Monster นะเดี๋ยวเอากีโดล่ามาดีกว่านะทุกคนกีโดล่า
โอ้โหคองมันก็จะแบบแกทำร้ายลูกฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่ กีโดล่าครับโอ้โหต่อยก็ซิล่ากระเด็น
โอ้ โห โอ้โหทุกคนกิโดล่า
ต่อยทีเดียวกระเด็นเลยอ่ะ
ตีแบบว่าไม่กี่ทีก็ตายแล้วโอ้ my god
ยังไม่ตายเลย
อ้าวไฟไหม้ อ๋อยังสู้กันไม่เสร็จอ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าทีเดียวตายเลยสิ ทุกคนเราจะตามไปดูนะโอ้ทุกคนตอนนี้เราวิ่งไม่ไหวแล้วนะคะเราหิวมากเลยเราคงไปดูไม่ทันแล้วล่ะฮะ ผมมีเนื้อไก่ดิบอยู่เราจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวก็ไปดูทัน
อ้าวจะ
นี
อุ้ยโอ้โหทุกคนทำไมมาสู้กันใกล้ใกล้กูขนาดนี้เนี่ย
่
โอ้โหทุกคน สู้โอ้โหสู้ใกล้กันไปไหมเนี่ย เฮ้ย อุ้ยโอ้แล้วมันเกิดไกลมากโอ้โหทุกคนดูพื้นดิ
นี่เห็นไหม ที่นั่ง VIP
ดูพื้นดิ
โอ้โห เอาไปไหนแล้ววะเอา
อุ้ยอุ้ยมันกัดคอกันแล้วเอ้าไปไหนแล้ว เอาหายไปแล้วนะฮะ ได้ยินแค่เสียงแต่โอ้ทุกคนดูต้นไม้
โอ้โห ทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะ
มูราบเป็นหน้ากองเลยฮะตอนนี้น้ำก็หายหมูอยู่โง่ๆตัวเดียวนะฮะตอนนี้แบบเพื่อนฉันหายไปไหน
เอ้ยทุกคน มันน่าจะพุ่งหายไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราจะลองบินตามดูนะครับ
แต่มันคาบคอกันหนีแล้วมั้งคะ เราก็โอ้โหเราจะดูไงเนี่ยมันไปแล้วอ่ะโอ้ไฟไหม้ป่าโอ้
ดูไม่ได้แล้วไง
my god เรามาดับไฟกันดีกว่า
อ๋อนี่ไงก็ซิล่าชนะ
ว้ายดับไม่ได้
เราจะพาหวานมาดีกว่านะครับเอายังไม่ชนะนี่หว่า
ไม่ยาก ไม่ยากจะ
เอ้า
อ้าว
ยังสู้กันไม่เสร็จเลย
อ้าวเรามาได้ไงเนี่ยเฮ้ยทำไมยังสู้กันอยู่โอ้เราโอ้โหถ้าแตะห่างมันนิดเดียวคือเรามองเท่งเลยนะ
อ๋อ
เราจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ
มันบั๊กหรือว่ามันอะไรครับเนี่ย
อืม เอามันไม่สู้กันแล้วเหรอ อยู่ดีก็ดีกันเงี้ยเหรอหรือไง
ทุกคนเคยเห็นหวานพุ่งปะ
อะไรอ่ะ เอาระเบิดอะไรวะ
ไม่พุ่งเลย
เอามันไม่สู้กันแล้วเหรออุ้ย โอ้บันจี้จัมป์อัตโนมัตินะคะตอนนี้นะฮะ
<laughs>
หางใกล้มากเลย นี่แน่
เดี๋ยวเราจะปรับให้มันหายไปนะครับเราจะแปลงร่างเป็นก็อดซิลล่าเองดีกว่า
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวพี่แปลงร่างด้านหลังหวานนะครับก็อดซิลล่าฟรีโตสนี่ก็อดซิลล่า
อ้าว เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาคือมันตายทั้งคู่เหรอ
ร่างไฟทุกคนเห็นปะโคตรเท่อะ
เลย
นี่ก็อดซิลล่าร่างไฟ
ทิ้งทิ้งทิ้งอะไรบ้างวะเนี่ย
หวานจะเห็นแล้วไหมครับเดี๋ยวเราจะแบบมาลองลุ้นกันดูนะจุ๊บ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 
ไปแล้วว่าอุตส่าห์ไปดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยเอ้าฮะจะฮะเฮ้ยทำไมก็อดซิลล่าเป็นทำไมมีไฟตรงอกอ่ะเฮ้ย
เพราะว่าฉันคือก็อดซิลล่าที่แบบว่าเป็นเวอร์ชั่นสุดยอดยังไงล่ะ
โหนายแบบนายไม่เป็นแบบมันแน่นอกตมยกออกอะไรอย่างงี้บ้างเหรอแบบ
นี่ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ไฟไม่ โอ้โหทุกคนดูท่ามันดิท่ามันเหมือนแบบเหมือนท่าอะไรสักอย่างอะจำชื่อไม่ได้ว่ะแบ
ล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอ
บแขนแบบ
ล้อเลียนเหรอ
ตอนวิ่งเหมือน
ล้อเลียนเหรอ
แบบท่ามันดูแบบตะมุตะมิมากเลยทุกคนดูสิแบบตอนวิ่ง
ล้อเลียนเหรอ โหกูระเบิดจะเป็นจะตายมึงเปิดเสียงเกมไหมเนี่ยอยากรู้มากเลย
โอ้โฮแต่ดูท่าเขาจะแบบพิโรธแล้วนะคะตอนนี้เราควรจะหนีก่อนนะคะ นี่ถ้าเราลงน้ำทุกคนไฟมันต้องไม่ถึงเราแน่ๆฮ่าๆเพราะว่านะเออเพราะว่าไฟอะมันแพ้น้ำยังไงล่ะ ยะว้า เออเป็นยังไงล่ะเห็นไหมไม่โดนไม่โดนวายวายวายไม่โดนค่ะไม่โดน อื
<laughs>
มเพราะว่าไฟอะมันแพ้น้ำยังไงล่ะว้ายอุ๊ยโอ้โฮ
ล้อเลียนล้อเลียน ไม่คนเห็นพี่หวานกระเด็นปะโคตรฮาเลย
เฮ้ย มันแม่นเกินไปหรือเปล่า คือแบบเมื่อกี้เรากำลังจะว่ายหนีทุกคนแล้วพอดีแบบมันโดนพอดีอะแล้วแบบเราแบบไป Dead Small เลยอะ อุ๊ยๆทุกคนมันพิโรธอีกแล้วมันตามมาอีกแล้วมันพิโรธมันพิโรธอา มันพิโรธแล้วโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮนี่มันโหดกว่า Godzilla ปกติอีกมั้งเนี่ยโอ๊ยอย่าโอ๊ยอย่าโอ๊ยอย่า อย่าตามมาได้ไหม
ทุกคนเคยเห็นก็อดซิลล่าบินปะ
ถ้าเธอไม่แคร์
ก็อดซิลล่าบินก็อดซิลล่าบิน
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะน่ะ
ก็อดซิลล่าบิน
Godzilla บินได้เหรอแต่มันไม่มีปีกนะอ๋อหรือว่ามันโดดบันจี้จัมป์แบบบันจี้จัมป์ทิพย์หรือเปล่า <chuckles> เฮ้ยทุกคนมันดูสิมันพ่นแสงไฟไม่หยุดเลยอะ
ปลาไงให้โดนหวานปะ ปลาไงก็ได้ให้โดนหวานทุกคนเดี๋ยวเราจะปลาอะไรหวานนะ
เออ ดูสิ วายๆไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
ลูกบอลลูกบอล
นี่ๆหลบแบบ The Matrix หลบแบบ The Matrix โอ้โฮมันใกล้มาเรื่อยๆว่ะทุกคนมันใกล้โดนมาเรื่อยๆว่ะ อุ๊ยๆๆๆมีเศษซากนะคะตอนนี้มีเศษโดนแล้วล่ะอุ๊ยๆแต่
หวานน่าจะเกิดตรงนี้ทุกคน
ไม่เล่นแล้วได้ไหม
นี่เห็นชื่อหวานแล้วทุกคนเห็นชื่อหวานแล้ว
ไม่เล่นแล้วได้ไหมบีบคอตัวเองตายแม่ง
ไม่ให้ตายหรอก
เผาตัวเองตายแม่ง อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูมันตามมาไม่หยุดเลยโอ้โฮแล้วกระเด็นโดนน้ำพอดีเลยโอ้โฮ
นี่เห็นไหมไม่ตาย เราเฉลยหวานดีกว่าทุกคน
ไปดีกว่าไม่อยู่ใกล้แล้วไม่อยากอยู่ใกล้โอ้โฮทุกคนเหมือนวิ่งโคตรช้า
นี่ ดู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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดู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 
ไปให้พ้น
ดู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 ว่าไง
เฮ้ยอะ เฮ้ย
อะไรฮะ
เฮ้ย
รักรู้จักใช่รู้จักนี่ปะ
เฮ้ย ไม่รู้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 ไม่ต้องพูดก็รู้แค่มองตาก็รู้ใจแค่มองตาก็รู้ใจ
รักมาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยผมก็ จากที่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะก็อยากให้พี่แกล้งตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะก็ขอสัก 5,000 ไลค์ทุกคนนะที่รัก
โอ้โฮ ค่ะ ไปคุยกับรากมะม่วงไป
บันจี้จัม
ไปคุยกับรากมะม่วงไป